ไขข้อสงสัยการดูฮวงจุ้ยคอนโดดูจากประตูไหน คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮง สำหรับใครที่กำลังจะเลือกซื้อคอนโดมิเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ก็มีหลายๆท่านในสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเรามีหลักในการพิจารณาเรื่องของคอนโดในอย่างไร บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะเราต้องดูเรื่องของประตูห้องคอนโดไปดูที่ระเบียง นะบางท่านก็บอกว่าต้องดูที่ภาพรวม ดูที่ประตูของตึกประตูของล็อบบี้เป็นหลัก เดี๋ยววันนี้จะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ สำหรับหลักการในการพิจารณาเรื่องของฮวงจุ้ยของคอนโดนะครับในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขามองว่า เรื่องของคอนโดเนี่ยมันเป็นเปรียบเสมือนกับบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังเลยแล้วด้านในก็จะมีห้องเล็กๆย่อยๆหลายๆห้องแต่ละห้องแทนที่จะเป็น ครอบครัวเดียวอยู่ก็เป็นหลายๆครอบครัวอยู่ ดังนั้นหลักในการพิจารณานะครับเราจะพิจารณาจากนอกเข้าในก็คือพิจารณาจากตึกทั้งตึกก่อน จึงค่อยพิจารณาไปทีละห้องไปทีละส่วน เนื่องจากว่าเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับถ้าเป็นคอนโดเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของอาคารทั้งอาคารเราไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนได้นะครับหรือปรับเปลี่ยนก็ยากมากอะผมว่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องของเราเนี่ยห้องของเราภายในห้องของเราเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อันนี้สามารถที่จะปรับแต่งฮวงจุ้ยได้ง่าย ดังนั้นหลักการในการที่จะเลือกซื้อคอนโดที่เรียกได้ว่าถูกหลักฮวงจุ้ยเนี่ยจึงจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของภาพรวมหรือว่า location ของอาคารทั้งอาคารเนี่ยเป็นหลักก่อน โดยอาคารแต่ละอาคารเนี่ยในทางฮวงจุ้ยแล้วเราก็พิจารณาที่ตำแหน่งของประตูล็อบบี้ของแต่ละตึก ดังนั้นถ้ามีหลายๆตึก ประตูล็อบบี้หันไปคนละองศาไปคนละทิศทาง ก็ย่อมจะได้รับพลังงานที่มีความแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดนะแต่ละองศาแต่ละทิศทางนะครับ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าอาคารของคอนโดเนี่ยติดอยู่กับพื้นที่ที่เป็นสภาพแวดล้อมที่มีการเคลื่อนไหวเช่นถนนแม่น้ำนะครับก็จะได้รับพลังงานที่ดีนะครับแล้วถ้าประตูหรือปากทางเข้าของคอนโดทั้งตึกเนี่ย นะครับสามารถไปอยู่แล้วก็เปิดรับ เรื่องของพลังงานจากสิ่งแวดล้อมได้มาก แล้วก็มาสะสมตัวนะครับคือดึงพลังงานที่ดีเข้ามาได้เยอะพลังงานที่ดีก็จะส่งผ่านนะครับเข้าไปในตึกที่เราอาศัยอยู่นั่นเอง ดังนั้นการเลือกซื้อคอนโดจึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของทำเลของตึกทั้งตึกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจึงค่อยไปพิจารณาว่าห้องที่เราจะเลือกซื้อ อยู่โซนไหนนะครับอยู่ในตำแหน่งไหนที่เราชอบมุมที่เป็นมุมสงบหรือเป็นมุมที่มีการเคลื่อนไหวเยอะหน่อย นะครับแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะแล้วประตูห้องของเราอยู่ในตำแหน่งที่เป็นพลังงานที่ดีหรือไม่ดีนะครับทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมไหม แล้วก็ไปดูเรื่องของระเบียงนะครับว่าระเบียงห้องเนี่ย ซึ่งระเบียงห้องนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะรับพลังงานดีๆที่มาจากเรื่องของลมแสงแล้วก็เทควิวต่างๆได้นะครับ ถ้าระเบียงห้อง อยู่ในโซนที่ติดกับเรื่องของสวนต่างๆสระว่ายน้ำต่างๆเราก็จะได้รับพลังงานไหมครับที่เป็นเรื่องของความสงบ เป็นเรื่องของธรรมชาติ อันนี้ก็เหมาะสมสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีลูกเล็กๆนะครับ เทควิวแบบนี้นะก็จะเหมาะสมในทางฮวงจุ้ยแต่ถ้าใครที่อยู่ในช่วงของวัยทำงานอยากจะส่งเสริมเรื่องของการทำงานให้เจริญก้าวหน้านะครับก็สามารถที่จะเลือก ในส่วนของวิวด้านนอกของคอนโดเนี่ยให้เป็นถนนที่มีการเคลื่อนไหวของการจราจรแบบขวักไขว่ยิ่งถนนใหญ่มีรถเยอะยิ่งดีหรือจะเป็นวิวแม่น้ำนะครับแม่น้ำที่มีแม่น้ำสายใหญ่นะครับโดยเฉพาะทิศทางของแม่น้ำนะครับถ้าเป็นทิศทางของแม่น้ำเนี่ย พุ่งตรงเข้ามา เข้ามาสู่ระเบียงของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชค2ชั้น ได้ว่าได้รับอานิสงส์ของพลังตามธรรมชาติที่เรียกว่ามังกรน้ำนะครับก็มีโอกาสทำให้เรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองได้เร็วแบบก้าวกระโดดนะครับยิ่งถ้ามีโอกาสได้ดูว่าองศาของตัวในระเบียงของเราเนี่ยเป็นองศาที่ถูกต้องเป็นตำแหน่งที่กระตุ้นเกิดการเคลื่อนไหวและทำให้มีความเจริญเรื่องของโชคลาภต่างๆเนี่ยก็ยิ่งส่งเสริมนะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายนอกของระเบียงนะอันนี้ก็จะเป็นหลักในการพิจารณาก็คือพิจารณาจากตึกทั้งตึกอาคารทั้งอาคารจากข้างนอกแล้วจึงมาพิจารณาด้านในว่าประตูเป็นอย่างไรระเบียงเป็นอย่างไรสภาพแวดล้อมรอบนอกเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเรื่องของชั้นต่างๆนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกชั้นถ้าสูงได้เนี่ยก็ดีเนื่องจากว่าเวลาที่ชั้นสูงเกินสัก5หรือ6ชั้นเนี่ยมันทำให้ลดบทบาทเรื่องของผลเสียที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมได้เช่น บางพื้นที่เนี่ยก็เป็นวิวที่เป็นวัด เป็นเมนบ้างอะไรบ้างเงี้ยถ้าเราอยู่ในระดับชั้น3ชั้น4หรือว่าต่ำจนเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ทำให้เราไปโดนในมุมแหลมของเมนหรือของวัดนะครับแต่ถ้าอยู่ชั้นสูงกว่านั้นสักมากกว่าสัก2ชั้นเนี่ยสูงกว่านิดหน่อยเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับก็ถือว่าได้รับผลกระทบน้อยหรือว่าไม่ได้รับผลกระทบเลย ดังนั้นเรื่องของความสูงหรือว่า ชั้นต่างๆเราเลือกเนี่ยก็มีความสำคัญ ส่วนถ้าใครมีโอกาสลงลึกไปอีกนะครับก็ยังบอกได้อีกว่าเอ๊ะแล้ว ชั้นแบบไหนเลขห้องแบบไหนที่เหมาะสมนะเสริมกับดวงของเราอันนี้ก็ต้องศึกษาลงลึกไปอีกนะครับเรื่องของดวงจีนก็จะบอกได้ว่าเอ๊ะชั้นแต่ละชั้นหรือว่าเลขที่ห้องที่ส่งเสริมกับเราในรูปแบบไหนก็สามารถดูได้นะครับแต่อันนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อย ก็เบื้องต้นนะครับก็ดูที่เรื่องของ ทำเลของตึกใหญ่เป็นหลักก่อน แล้วก็มาดูเรื่องของระเบียงประตูห้อง ส่วนฟังก์ชันด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัวหรือห้องนอนเนี่ยก็ต้องบอกว่าวิธีการในการดูฮวงจุ้ยสำหรับคอนโดเนี่ย ข้อจำกัดเรื่องของการออกแบบและพื้นที่เนี่ยก็จะแตกต่างจากการดูฮวงจุ้ยแบบบ้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางแปลนที่มีห้องน้ำหรือครัวอยู่ด้านหน้าเลยเนี่ยเพราะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักการในการแก้ไข อันนี้เนี่ยก็จะมีหลักการในการแก้ไขที่แตกต่าง จากการแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านนะในบางข้อ แล้วก็อาจจะมีข้อยกเว้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อย ดังนั้นให้สบายใจได้ว่าเอ๊ะไปดูแล้วโอ้โหแปลนคอนโดทำไม ห้องน้ำอยู่ด้านหน้าแล้วอย่างนี้มันเสียหมดทุกกรณีไหมจริงๆไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าคอนโดจะมีหลักการในการพิจารณาที่แตกต่างกัน เนื่องจากเขามีพื้นที่ต่างๆที่แตกต่างจากบ้าน แล้วก็มีข้อจำกัดของเรื่องของพื้นที่และการออกแบบ ดังนั้นฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็มีความยืดหยุ่นนะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มันดีได้หมดนะครับ ขอให้เราเนี่ยศึกษาแล้วก็รู้นะว่า ตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ แล้วก็แก้ได้นะครับ คือฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์ที่สามารถแก้ไขได้ แล้วก็ทำให้เราอยู่แล้วก็มีความสุขนะครับ มีความเจริญในหน้าที่การงานในเรื่องของโชคลาภต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราก็ใช้เรื่องของที่อยู่อาศัยนะพักผ่อน เป็นการชาร์จเป็นการสะสมพลัง ถ้ามีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม สงบร่มรื่นอยู่แล้วชาร์จพลังได้เต็มที่เราก็ออกไปทำงานในวันรุ่งขึ้นนะได้อย่างกระปรี้กระเป๋าไปหาโอกาสไปหาเงินหาทองได้ดี อันนี้คือหลักการของการจัดฮวงจุ้ยให้อยู่ดีมีเฮงนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะสำหรับหลายๆท่านที่กำลังจะเลือกซื้อคอนโดนะครับก็ใช้หลักนี้แหละในการพิจารณาเบื้องต้นนะครับในการเลือกซื้อคอนโดเลือกซื้อห้อง นะเพื่อมาอยู่อาศัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ